พี่ทับทิมน้องเปเป้
นะตอนนี้เราก็ถึงที่หน้าอุทยานทางเข้าน้ำตกกระทิงแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาซื้อบัตรก่อน อย่า บัตรเข้าน้ำตก จ่ายค่าเข้ามาแล้วล้อหมุนหนึ่งร้อยสิบบาท
ใช่
อันนี้ก็เป็นทางเข้าไปน้ำตกกระทิงค่ะ
เด็ก เด็กผู้ใหญ่ เด็กผู้ใหญ่สอน
ดูข้างนอกเหมือนไม่มีรถนะ พอเข้ามาข้างในรถก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มีคนมากางเต็นท์ด้วยนะ
ใช่ มันมีที่ลานกลางเต็นท์
นี่ลานกางเต็นท์เนี่ย บ้านทีมเห็นปะ
โอ้ยนี่มีคนกางเต็นท์ด้วยโอ้เรามองไม่เห็น
เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดู
นี่ไงบ้าน
แล้วเขาก็มีบ้านพักให้ด้ว
บ้านพัก
ย
มีบ้านสองอันเลย
เดี๋ยวเราไปจอดข้างบนเลย
โอ้ยมีบ้านสองอันด้วยมีนี่โอ้ยเขามีซุ้มจัดอะไรด้วยนี่มีจุด
นี่เป็นหน่วยฉุกเฉิน
มีร้านด้วย
นี่ไงลานกลางเต็นท์ที่เขามากางเต็นท์กัน
ไง อ๋อคนมากางเต็นท์เยอะอยู่
โอ้ยก็ว่าอยู่ทำไมเราเข้ามาดูเหมือนเงียบๆข้างในคนเยอะอยู่นะคะเนี่ย
ดูเงียบๆแต่ข้างในคนเยอะมาก โอ้ข้างบนรถเยอะนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกัน
ว้าวอุ้ยคนมากางเต็นท์กันเยอะมากเลย ช่วงหน้ากางเต็นท์คนมากางเต็นท์กันเยอะ
รถ
แต่เราจะหาที่จอดรถกันได้ไหมเนี่ย
อะไรไหม
ค่ะ ที่เขาบอกให้เลี้ยวมาทางนี้นะคะพาเราไปหาที่จอดรถกันก่อนดีฝ่า
ที่เขาบอกให้เรามาค่ะ
นี่ นี่อันนี้เป็นอะไรร้านค้าของ
ร้านค้าเดี๋ยวจะมา
สวัสดิการ
ดูซิว่ามีไอติมให้เด็กๆกินไหม
ทางนี้
เนี่ยช่องนี้เลยก็ได้มั้ง
เออช่องนี้
ช่องบนข้างบนไม่น่าจะมีอ๋อเนี่ยเขาบอกมานี่แหละ
อ่ะ โอเค เราหาที่จอดรถก่อน
ฝน ฝนก็รู้
โอเค
เอานะ
รถเราคันเล็กพอดีจอดง่าย
จะตีวงได้พอดีเลย
อืม สวัสดีอีกครั้งครับตอนนี้เราอยู่ที่ น้ำตกกระทิง นี่ตอนนี้แม่ลูกเดินขึ้นไปแล้ว แม่ลูก บอกมือบายบายกล้องหน่อย เปเป้ เพิ่งมาน้ำตกครั้งแรก นี่น้ำเย็นน้ำเย็นชื่นใจ ทานน้ำไหล เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีข้างบนเลย ตอนนี้นะครับน้องเปเป้ เดินตะลุยน้ำตก สำรวจน้ำตกกระทิง แม่จูอยู่โน่น
ไม่ได้เคยขึ้นมา
ใช่
เลยนะเคยเล่นแต่ต่ำๆ
เรามาหลายรอบก็อยู่แต่ข้างล่าง
ข้างล่าง เนี่ยท่านี้ก็สวย
เปเป้ไม่ชอบทรายเหรอ
เออสายเข้าลงเท้า
ทรายก็รองเท้า
มายืนปะล่ะ มายืนมายืนตรงตัวติดไม่ได้ ไม่ได้
ป้าไม่อยู่เปล่า เจ็บป้า ไปหาแม่ก่อน
ไปหาแม่ก่อนเหรอ หนูกล้าเดินด้วยเหรอ โอ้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 ระวังนะครับ โอ้โห โอ้โห จะไปหาแม่แล้วเหรอ ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ
ไหว
ระวังหงายท้องลงไปเลยนะ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้นที่
น่าจะชั้นที่สามมั้งคะ
ประมาณนั้นเนาะ
เพราะเขาไม่ให้ขึ้นไปมากกว่านี้
ใช่ พี่ทับทิมก็เปียกไปแล้ว เมื่อกี้ลองแช่น้ำ น้ำเย็นชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจเลยค่ะขนาดเราขาจุ่มยังชื่น
ใช่ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการมาเที่ยวน้ำตกของเปเป้
ได้แล้วเปเป้ยังไม่เคยมาตก
ใช่ ส่วนพี่ทับทิมมาประมาณ สามสี่ เที่ยวแล้ว
แต่ก่อนที่มาบ่อย
ใช่ ตอนนี้ก็มีคนเล่นเป็นบริเวณบางพื้นที่ วันนี้มีคนมากางเต็นท์เยอะด้วยนะ ตอนนี้เราก็ให้พี่ทีมเล่นน้ำตกไปก่อน
นู่นหนูไม่แก้
เปเป้ครับ
เดี๋ยวพ่อจับให้พ่อจับครับ
เปเป้แช่น้ำตกไหมครับ
แก้หรอก
ไม่แช่เหรอ แช่เหรอ ตรงนี้ลึกน่ะ
หนูกลัวป่า
เด็กกลัวปลาเหรอ อ่า ลงไปไหม ไม่ลงใช่ป่ะ ระวังล้มนะ
เดี๋ยวก็ลื่นนะเด็กอ่ะเด็กอ่ะ
อ่าระวังลื่นนะ เอาขาจุ่มน้ำตื้นๆได้นะ โอเค
เด็กเดินยาก
เปเป้ชอบไหมครับ ราคาตั๋วเข้ามาในอุทยานน้ำตกกระทิงนี่ราคายังไงบ้างครับแม่จูน
สำหรับคนที่ขับรถมาด้วยก็อันนี้ก็จะเป็นค่ายานพาหนะสามสิบบาทแล้ววันนี้เขาคิดแต่ราคาผู้ใหญ่
อ่าเป็นรถ
ราคาเด็กเขาไม่คิดก็คือคิดราคา
อ๋อ อ๋อ
ตั๋วอันนี้ยานพาหนะสามสิบกับค่าเข้าผู้ใหญ่สี่สิบ
อ่า
คนละสี่สิบ
ก็เป็นหนึ่งร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาท
เพราะปกติแล้วเด็กคิดเขาน่าจะให้ของขวัญปีใหม่เด็ก
ใช่ปีใหม่เขาเลย
โอเค
ถ้ามาตอนช่วงปีใหม่เขาก็เลยไม่เก็บ
ก็ ใช่ก็ขอบคุณทางอุทยานด้วยนะครับ
ค่ะ
ชอบไหมครับ ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยน location มาเล่นชั้นล่างมั้ง เมื่อกี้ขึ้นไปข้างบน มันไม่ค่อยมีโขดหินที่แบบว่านั่งได้เต็มเต็มตูดอ่ะ <laughs> กลัวเด็กๆหงายท้อง
ใช่ เจ็บ ก้น
นี่ข้างล่างคนเล่นเยอะเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปหาที่ให้เด็กๆได้หย่อนเท้าแช่น้ำเล่นต่อกันไหมลูก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่ก่อน ระวังระวังคุณแม่ระวัง เป็นไรคะทัพทีม กลัวปลาเหรอ พี่ทัพทีมไม่ชอบปลา ตอนนี้เราย้ายมาอยู่บริเวณชั้นหนึ่งใช่ไหม
อืม
เปเป้กลัวปลาไหมอ่ะ
ไม่จะไปไหนอะครับลูก
เปเป้เริ่มซนแล้ว เริ่มไม่กลัวแล้ว
เออ
คือชั้นหนึ่งเนี่ย มันเป็นพื้นทราย ไม่ค่อยมีโขดหิน แต่ว่าปลาจะตัวใหญ่
อ่า
พี่ทิมเขาไม่ค่อยชอบ เขากลัว คือเมื่อกี้เราเดินมาจากชั้นบน
ไม่
ตอนนี้เด็กๆก็ดูปลากันใหญ่ ปลาเต็มเลยใช่ไหมเนี่ย ดูเลย ปูมันว่ายไปนู่นละ
มาไปแล้วมาได้
เปเป้ไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่หัว
พี่ทิมไม่ชอบปลา
ถ้าจะไปนั่งตรงไหนรอก็ได้ อยากจะได้เข้าห้องก่อน แล้วก็
แต่ไม่ไม่บอกว่า
<laughs> เนี่ยครับ ตามป้ายนะครับ ชั้นสี่ถึงชั้นเก้า ทางขึ้นอยู่ทางนี้ แต่ว่ารอบนี้ เข้าไปคงไม่ได้พาขึ้นไป เพราะว่าน้องเปเป้ยังเด็กอยู่ ถ้าไปก็ต้องอุ้มขึ้นไปอ่ะ น่าจะทุลักทุเลพอสมควร รอบนี้ให้เขาเล่นอยู่ข้างล่างก่อน อ้าว เดินไปไหนกันละ โอเค เดี๋ยวเราไปหาแม่กับลูกเขาก่อน เราก็
เลิกเล่นแล้ว
เลิกเล่นน้ำแล้วนะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่ชบารีสอร์ท
เออ เข้า
ไปเอาของไปเก็บก่อน เพราะว่าเรามีภารกิจ
ต้องพา
จะต้องพา
ทวดไปกินข้าวกับปู่ที
ทวด ของเด็กๆไปกินข้าว
่ มะขาม
ใช่ที่อำเภอมะขาม หลบรถนะครับ นี่ดูทางเดินเนี่ย เมื่อ
เป้อย่าเดินเร็วเดี๋ยวหน้าทิ่ม
เมื่อกี้พ่อเดินไปเอาเสื้อผ้าเดินขึ้นมายังเหนื่อยเลยนะ
อ่าทับทิมเข้าห้องน้ำทางนี้ก่อนลูก
เดี๋ยวทีมเข้าไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ เดี๋ยวให้พี่ทัพทีมไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวพาไปถ่ายข้างล่างว่าลานกลางเต็นท์อยู่ตรงไหนบ้าง
โอเค อ่ะ โอเคค่ะ
ให้มันตรงนี้
ทำไมเขาไม่ทำสไลเดอร์ตรงนี้เลยนะทัพทีมนะ
เออเราจะไหลไปเลยอะ
<laughs> ทัพทีมนะคงจะชอบเลยอะเปเป้เล่นไหมถ้าเขาทำสไลเดอร์ตรงนี้
เราว่าสไลเดอร์ไหลลงตรงนี้ได้ป่ะลูก
<laughs> ไม่ได้หรอกอันตราย
ไม่ต้องเดินนะ
เพราะมันสูงเลยนะเนี่ย จากข้างบนลงมาเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ลานกลางเต็นท์ก่อน ตอนนี้คนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะ แต่ว่าเราไม่ใช่สายกลางเต็นท์อ่ะ พอดีว่าเปเป้เด็กด้วย แล้วก็หลายๆอย่างเนาะ รถเราก็คันเล็กอยู่ยังไม่
อืมรถเราก็เล็ก
ยังเป็นรถคันเล็กอยู่ ก็เลยยังไม่พร้อมสำหรับอุปกรณ์กางเต็นท์เท่าไหร่ ก็เลยขอนอนแบบสบายๆหน่อยดีกว่า ถ้าลูกโตแล้วซื้อรถคันใหม่แล้ว ค่อยว่ากัน
อ่ะ
ว่าจะเป็นแนวกางเต็นท์หรือเปล่าเนาะทัพทิมนะ
ตรงนี้เป็นจุดลานกางเต็นท์ที่เขาให้พวกคนที่ชอบแนวกางเต็นท์มากางเต็นท์กัน มีเต็นท์หลายเต็นท์เลย
แต่เต้นแต่เคยไปที่นี่แล้ว
โอเค
เนาะนี่มีคนกางเต็นท์กันเยอะมาก มีทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งทางนู้นเลย
เดี๋ยวพ่อขอ
ฝั่งริมแม่น้ำโอ้ยเนี่ย
โอเค
คนเยอะแยะเลย
เดี๋ยวพ่อจอดตรงนี้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวคุณพ่อจะลงไปถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกนะคะ
พ่อพ่อจะลงไปถ่ายให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์โน่นยาวไปถึงโน่น ตอนนี้คนเริ่มมาแล้ว แต่ว่ารอบเนี้ยยังไม่ได้กางหรอก เดี๋ยวรอให้เด็กๆโตอีกหน่อย เขายังไม่ค่อยชอบกัน ไม่อยากบังคับเขา เนี่ยคนเริ่มมาแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ชบารีสอร์ทกันเลย
ต่อ
โอเค